จะยอมให้พี่ทำเฉยๆไม่ได้เพราะว่าการจำนองคือการประกันการชำระหนี้ก็จริง แต่กรรมสิทธิ์ยังเป็นของลูกหนี้อยู่ไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจ้าหนี้มายื่นข้อเสนอกับลูกหนี้แบบเนี้ย ว่าไอ้ที่ที่คุณมาจำนองประกันการชำระหนี้กับฉันเนี่ย ฉันขอทำประโยชน์ถ้าลักษณะเนี้ย ลูกหนี้จะต้องให้เจ้าหนี้ทำนิติกรรมเช่าค่ะเช่าที่ แล้วระบุในสัญญาเช่าว่าค่าเช่าจำนวนเท่าไหร่ เช่ากี่ปีค่าเช่าเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วหักเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่แบบนั้นเป็นต้นต้องทำนิติกรรมเช่ากันต่างหาก ไม่ใช่ให้ทำฟรีๆเพื่อหักเป็นดอกเบี้ยต้องมีหลักฐานการเช่าเข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะนี่คือจำนองเข้าใจเรื่องจำนองเขียนว่าเข้าใจมาเดี๋ยวอาจารย์จะผ่านไปเรื่องจำนำค่ะแล้วก็ขายฝาก เข้าใจขึ้นไหมสำหรับลูกหนี้นะสวัสดีค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะคุณสภาพันธ์คุณต้อยเข้าใจ